สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ มาเจอกันในคลิปวิดีโอซีรีส์ไทยทุกๆวันศุกร์นะคะ ถ้าเกิดทุกๆอย่างราบรื่นด้วยดี เราก็จะมาเจอกันทุกๆวันศุกร์นะคะ นอกจากว่า Riam จะไปทำธุระอะไรบางอย่าง ไปเรียนอะไรบางอย่าง หรือว่าเดินทางนะคะ วันนี้ Riam ก็คิดว่าไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากมายนะคะ น่าจะอยู่ในหัวสิ่งที่อยากพูดนะคะ อยู่ในหัว มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำว่าอยากใส่ใจ อยากใส่ใจ ตอนนี้หลายๆคนพูดคำนี้นะคะ อยากใส่ใจ ทำไมถึงอยากใส่ใจ และใส่ใจมันคืออะไรนะคะ Riam เคยพูดถึงนิสัยของคนไทย ในวิดีโอหนึ่ง Riam เคยพูด อาจจะมีหลายๆอย่างประกอบกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะที่โดดเด่นมากๆ สำหรับคนไทยก็คือความใส่ใจ เราจะไม่ได้มองแค่ตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรบ้าง ฉันจะไปที่ไหน ฉันจะกินอะไร อันนั้นเป็นเรื่องที่ใส่ใจอยู่ ใส่ใจเรื่องตัวเอง แต่ความสามารถหรือว่าลักษณะที่โดดเด่นของคนไทยก็คือการใส่ใจเรื่องคนอื่น เวลาที่มองเห็นเขามีปัญหา เราก็ใส่ใจ เราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ดึกๆทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ คุณกลับบ้านได้ไหม ฉันไปส่งคุณได้นะ นี่คือความใส่ใจ หรือว่าเดินผ่านไป กินข้าวหรือยัง มากินข้าวด้วยกันสิ นี่คือความใส่ใจเช่นกัน หรือว่าคุณมาเที่ยวแดดร้อนแบบนี้เอาร่มไปไหม ดื่มน้ำไหม กินอะไรก่อนไหม ไม่มีเงินเหรอ ก็ให้ฟรี นี่คือความใส่ใจของคนไทยนะคะ เป็นลักษณะเด่นมากๆนะคะ แล้ว Riam คิดว่าลักษณะเด่นเนี่ยบางครั้งมันก็มีจุดบอดของลักษณะเด่นเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราใส่ใจเรื่องตัวเองเป็นเรื่องที่ดี เวลาที่เราใส่ใจเรื่องคนอื่น คนอื่นต้องการความช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ดี แต่เวลาที่ใส่ใจมากเกินไป ใส่ใจเรื่องคนอื่นมากเกินไป จนบางครั้งมีผลกระทบต่อสุขภาพของตัวเอง ถามว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพได้ยังไงความใส่ใจนะคะ สำหรับคนไทยมันมีเรื่องตลกอยู่อย่างหนึ่ง นอกจากเราจะใส่ใจที่จะช่วยเหลือแล้ว เราก็มีความใส่ใจแบบที่อยากรู้อยากเห็น ฉันอยากรู้ว่าความจริงเรื่องนี้เป็นยังไง ฉันอยากรู้ว่าดารากับนักร้องที่เขาเลิกกันแล้ว เขาจะกลับไปคบกันหรือเปล่า ฉันเห็นใน IG Story ของเขา เขาน่าจะทะเลาะกันอยู่ ฉันเห็นใน IG Story ของเขาตอนนี้ เขาน่าจะคืนดีกันแล้ว แต่ว่าผู้ชายเป็นคนไม่ดีมากเลยนะ ผู้หญิงไม่ควรกลับไปคบกับผู้ชายคนนี้ เรื่องอะไรที่มันแบบเป็นกอสซิป เรื่องของดารานักร้องคนที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็จะมีคนใส่ใจเยอะมาก ตอนนี้เป็นยุคที่ใช้อินเทอร์เน็ตมีโซเชียลมีเดีย แต่ว่าในยุคสมัยก่อน คนไทยก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ ในยุคสมัยที่เรามีนิตยสารเกี่ยวกับความสวยความงาม แฟชั่น เสื้อผ้าใหม่ๆ ละครเรื่องนี้ตอนต่อไป มันจะเป็นยังไงไปอ่านในนิตยสารอ่านในหนังสือพิมพ์ มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องดารา นักร้อง นักกีฬา คนที่มีชื่อเสียง แล้วบางทีก็มีข่าวแบบ กอสซิป ข่าวนินทา ดารานักร้องนะคะ แล้ว เดียมคิดว่าในสมัยก่อนมันเป็นข่าวที่แรงมากนะ เวลาที่เขาจะพูดถึงใครบางคน อันนี้เรียมก็ เล่าให้ฟังว่า เขาจะทำเป็นรูปสีดำๆอะ <laughs> เวลาที่เขาจะกอสซิปจะนินทาใคร เขาก็จะไม่ได้พูดชื่อโดยตรง แต่คนส่วนใหญ่ก็ชอบนะ ชอบที่จะอยากรู้ว่าคนคนนี้คือใคร จะทำรูปขาวดำ แล้วก็ เห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิง แล้วคนดูคนอ่านนิตยสาร คนอ่านหนังสือพิมพ์ก็จะดูแล้วคิดว่าคนนี้คือใคร ดาราสาว ท้องกับพระเอกหนุ่ม คือแต่ไม่บอกว่าเป็นใคร แล้วเราก็จะเอามาคุยกัน คุยกันในกลุ่มเพื่อน คนรู้จัก เอ๊ะ คือใครนะ คือใคร ในยุคสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเป็นการแบบ กอสซิป นินทากัน แบบนั้นนะคะ แบบ อ๋อ คนนี้เขาเป็นแฟนกัน แต่ความจริงตอนนั้นเนี่ย เขาจะเขียนอะไรก็ได้ เตรียมก็เลยคิดว่า ข้อมูลในสมัยก่อนที่เป็นพวกนิตยสารหนังสือพิมพ์มันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าดารานักร้องนักแสดงคนที่มีชื่อเสียง เขาไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ออกมาพูดว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ มีแค่นักข่าวที่อยากจะเขียนอะไรก็เขียนนะคะ เขียนลงไป ถ้าไม่ชอบดาราคนนี้เขียนให้เขาเสียหายก็ได้ ทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่ความจริง นะคะ ในยุคสมัยก่อนเทียมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก ชาวบ้านทั่วๆไปก็อยากรู้ว่าเป็นใคร แล้วก็คาดเดากันไปว่าโอ้ต้องเป็นคนนี้แน่เลย ดาราอักษรย่อออ่าง แบบเนี้ย ตัวประกอบละครช่องหลายสี อักษรย่อวอแหวน อันนี้เรียมคิดขึ้นเองนะ แล้วก็ทำรูปเป็นสีดำๆนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับคนนั้น ค่ะก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนสนใจ แต่พอเปลี่ยนมาในยุคสมัยนี้ ยุคที่มีอินเทอร์เน็ต ทุกคนมีช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเอง หลายๆคนก็สามารถโพสต์ข้อความวิดีโอ ลงสตอรี่ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram ของตัวเอง แล้วคนที่เป็นแฟนคลับ เขาก็ไปติดตามดูความเคลื่อนไหว ดูซิว่าวันนี้คนที่เราชอบลง IG Story อะไรบ้างนะคะ ดูซิว่าวันนี้เขาโพสต์รูปไปเที่ยวที่ไหน เขาอยู่ที่ไหน ดูซิว่าเขาโพสต์วิดีโอทำกิจกรรมอะไร ร้องเพลง หรือว่าเขาเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตมา ถ้าเขาเป็นนักร้องนะคะ หรือบางทีดารานักแสดงไปเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตอะไรต่างๆนะคะ เราก็จะรู้ความเคลื่อนไหว แล้วเวลาที่เขามีประเด็นอะไรบางอย่าง มีประเด็นที่คนพูดถึงตอนนั้น ประเด็นที่สงสัยตอนนั้นนะคะ คนที่มีโซเชียลมีเดียของตัวเอง มี Facebook มี YouTube มี TikTok มี Instagram หรือช่องทางอื่นๆของตัวเอง เขาก็สามารถออกมาพูด แล้วก็สื่อสารโดยตรงกับคนส่วนใหญ่ได้นะคะ คนยุคสมัยนี้ก็เลยรู้สึกว่าเรารับข่าวได้เร็วมากขึ้น แค่เสี้ยววินาที แค่ใครบางคนโพสต์รูปบางรูป แค่ใครบางคนอัปโหลดวิดีโอขึ้น โพสต์รูปบางรูป ลง IG Story แค่เสี้ยววินาทีเราก็สามารถเปิดไปดูได้แล้วจากทั่วโลก อยู่ที่ไหนก็ได้ อาจจะไปเที่ยวฮ่องกง เที่ยวไต้หวัน อาจจะไปเที่ยวอเมริกาอยู่ก็ได้ ก็สามารถเปิดดูได้นะคะ มันก็ทำให้เราสื่อสารได้อย่างรวดเร็ว เวลาที่เกิดสถานการณ์เหตุการณ์อะไรแปลกๆขึ้นนะคะ ล่าสุดเนี่ยเกิดหลายเรื่องมากๆนะคะ Riam ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องไหนมายกตัวอย่างดีนะคะ ก็เป็นเรื่องส่วนใหญ่คนก็จะอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของดารานักร้อง คนที่มีชื่อเสียง เพราะเราอาจจะคิดว่าเราเห็นเขาบ่อยๆนะคะ เราก็รู้จักเขาหลายๆคนรู้จัก ถ้าเกิดพูดถึงบุคคลนี้กับคนที่อยู่ในหมู่บ้านของเรา กับเพื่อนของเราเป็นคนที่เรารู้จักเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่รู้จักเราหรอก แต่เรารู้จักเขานะคะ เราก็จะพูดถึงเขา บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่เราสนใจ แต่ไม่รู้ว่ามันให้อะไรกับชีวิตเราเหมือนกันนะคะ แต่เราก็สนใจว่า โอ้ เขาคบกันเหรอ เขาเป็นแฟนกันเหรอ เขาเลิกกันเหรอ นะคะ แล้วเวลาที่เกิดอะไรที่มีความน่าสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อย่างเช่นเขาคบกัน เขาน่าจะไปเที่ยวด้วยกันนะ ดูจาก IG Story เนี่ยเขาลงที่เดียวกันเลย ดูจากรูปที่โพสต์นะ เขาโพสต์สถานที่มัน มันเหมือนกันมากเลยเหมือนเขาไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นยิ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ ไม่ดีเรื่องที่แบบใครทำความผิดนะคะเหมือนนอกใจผู้ชายนอกใจแฟนที่คบกันอยู่ตอนนี้ไปคุยกับอีกคนนึงคุยกับอีกคนอื่นนะคะโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย แล้วมันเริ่มมีหลักฐาน ปรากฏขึ้นมา ให้นักสืบ เราเรียกว่านักสืบโซเชียลนะคะ แต่ละคนไม่ธรรมดานะคะอย่าให้นักสืบโซเชียลได้สงสัย นะคะเขาก็จะขุด หาหลักฐานนะคะเราพูดถึงเรื่องหลักฐานก่อนดีกว่าหลักฐานก็คือสิ่งที่นำมาให้เห็น หลักฐานก็คือสิ่งที่สามารถนำมาให้เห็นนะคะอย่างเช่นเวลาที่มีผู้ร้ายฆ่าคน เขาบอกว่าผมเป็นคนฆ่าคนนี้นะผม ใช้เชือกรัดคอแล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งตำรวจก็ต้องหาหลักฐานว่าไหนเชือกที่คุณใช้รัดคอไหนปืนที่คุณใช้ยิงเขา ต้องหาหลักฐานมานักสืบโซเชียลในยุคสมัยนี้ก็จะไปหาหลักฐาน บางทีก็ในรูปภาพในโพสต์ดูซิว่าใครเป็นคนถ่ายรูปนี้ ลองซูมเข้าไปในรูปสิ ว่าเงาที่อยู่บนแก้วน้ำเนี่ยมันเป็นใครมันเหมือนใครนะคะเราเรียกว่านักสืบโซเชียลนะคะ ก็ไปขุดมา ขุดเหมือนขุดดินนะคะขุดดินไปลึกๆการขุดก็คือการค้นหาอดีตของคนนั้นนะคะ ขุดมาถูกขุดแล้วคนนี้ เขาเป็นคนไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เขาเคยติดคุกด้วยนะคะเวลาที่แบบ โดนขุดมา ขุดอะไรเก่าๆก็จะออกมาให้เห็นโอ้สมัยเรียนคนนี้ก็เจ้าชู้มากนะคะเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันตอนนั้นเมื่อ10 ปีก่อนบอกว่าคนนี้เคยไปจีบเขาด้วยนะคะ นักสืบโซเชียลก็จะไปช่วยกันขุด เนี่ยรูปเก่า ตอนนั้นก็คบกับคนนี้ ตอนนั้นเป็นเพื่อนกับคนนี้ ก็จะไปขุดนะคะขุดว่า เคยไปเรียนนะแต่ว่าเรียนไม่จบ คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ สำคัญไม่ใช่เรื่องที่จะต้องใส่ใจเป็นเรื่องที่รู้แล้วก็ ฉันไม่ได้อะไรจากสิ่งนี้นะนอกจากบางทีรู้สึกแบบ ชีวิตน่าเบื่อเกินไป ก็เลยอยากคุยเรื่องคนอื่นอยากคุยกับคนอื่นๆที่เขากำลัง คุยหรือว่านินทาชาวบ้านอยู่ อยากรู้เรื่องนะคะ และมันจะมีคำหนึ่งที่คนไทยพูดเวลาที่เกิดอะไรบางอย่างขึ้นแบบนี้นะคะ เขาก็จะพูดว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ คนนี้เป็นใครอ่ะ หรือว่าเล่าให้ฉันฟังหน่อย เธอเล่าให้ฉันฟังมากกว่านี้หน่อยเธอรู้อะไรมา ฉันอยากใส่ใจ ฉันอยากใส่ใจ คือไม่จำเป็นจะต้องรู้ แต่ว่าฉันแค่อยากใส่ใจ มันเป็นคำพูดที่ทำให้คนที่อยากรู้เรื่องของคนอื่น มันฟังดูดีขึ้น อยากใส่ใจ เขาเลิกกันแล้วเหรอ เธอเล่าให้ฉันฟังหน่อย ฉันอยากใส่ใจ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมทักฉันมาเลยนะ ฉันอยากใส่ใจ อันนี้คือคำพูดที่ดูแบบ ซอฟต์ๆนะคะ ซอฟต์ที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ เบาๆ นุ่มๆ คำพูดเนี่ย จะดูแบบซอฟต์ๆ ฉันอยากใส่ใจ ความจริงอยากรู้เรื่องของคนอื่นแหละ แต่มันจะมีคำพูดที่รุนแรงมากกว่านี้นะคะ หลังๆมาเนี่ยเราจะพูดว่าอยากใส่ใจ แต่เมื่อก่อนเราใช้คำพูดที่รุนแรงมากกว่านี้ ซึ่งถ้าเกิดพูดแล้วคนที่ อยากใส่ใจแล้วพูดคำนี้ออกมาเนี่ยจะดูเป็นคนที่ไม่ดี เราจะใช้คำว่าเสือก คนที่เขามีชื่อเสียง หรือว่าใครบางคนก็ตามที่ถูกคนอื่นพูดถึง ในทางที่ส่วนใหญ่จะเป็นทางที่ไม่ดี ชาวบ้านคนทั่วไปพูดถึงในทางที่ไม่ดี แล้วก็ คนอื่นๆอยากรู้เรื่องของเขานะคะ เขาก็จะพูดว่าเสือก อย่ามาเสือกเรื่องของฉัน คำว่าเสือก เสือกก็คือการแบบ ขยับไปอย่างรวดเร็ว การแทรกเข้ามาอย่างรวดเร็ว ตัวอย่างเช่นมีจานข้าวแมววางอยู่ที่พื้น แล้วเราก็ใช้มือผลักออกอย่างเร็ว แบบนี้นะคะ ให้มันพ้นทางไป ออกไป เราเรียกว่าเสือก หรือบางทีการก้าวเท้าเข้ามาแบบเร็วๆ ฟุบเข้ามา เราก็จะคิดว่า เสือก เสือกเท้าเข้ามา การเข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือแบบ เออ ฉันอยากรู้อ่ะ ฉันจะเข้ามาที่นี่ เพราะว่าฉันอยากรู้ ฉันรีบเข้ามา มา เธอคุยอะไรกันนะ เราจะเรียกว่าเสือก เวลาที่คนอื่นอยากรู้เรื่องของเรา แล้วเรารู้สึกโกรธ รู้สึกโมโหนะคะ เราก็จะพูดว่าเสือก อย่ามาเสือกเรื่องของฉัน เป็นคำพูดที่รุนแรงนะคะ ถ้าพูดเนี่ย คนฟังต้องรู้สึกโกรธแน่นอน อย่างเช่น ไปหาหมอมา หมอบอกว่าห้ามกินเผ็ด แต่ Riam ก็มานั่งกินเผ็ด อยากกินนะ อยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ แล้วก็มีคนมาบอกว่า หมอไม่ให้กินเผ็ดไม่ใช่เหรอ Riam ก็จะรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็ เรื่องของฉันนะ เสือก อย่าเสือก ด้วยความไม่พอใจที่คนอื่นมายุ่งเรื่องของตัวเองนะคะ แต่คนอื่นที่อยากรู้เรื่องของเราเนี่ย เขาจะไม่บอกว่าเขาเสือก ฉันอยากเสือก อะไรเงี้ย มันเหมือนพูดถึงตัวเองในความหมายที่ไม่ค่อยดี แต่ก็พูดได้นะ ก็คืออยากเสือกอะ มีอะไรไหมนะคะ ถ้าเป็นความหมายที่แบบเบาๆ ซอฟต์ๆ ดูแบบน่ารักมากกว่าคำว่าเสือก เขาก็เลยจะเลือกพูดคำว่าอยากใส่ใจ เล่าให้ฉันฟังหน่อย ฉันอยากใส่ใจนะคะ Riam ก็มาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องแบบอยากใส่ใจ เวลาเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ก่อนหน้านี้มันจะมีคำพูดหนึ่งว่าใช้ชีวิตไปเถอะ ไม่มีใครสนใจคุณหรอก คุณอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่มีใครมาสนใจชีวิตคุณหรอก แต่คนไทยหลายๆคนก็ยอมรับแล้วว่าสำหรับคนไทยไม่ใช่ ที่บอกว่าใช้ชีวิตไปเลย อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ไปเลย ไม่มีใครมาสนใจคุณ แต่ไม่ใช่สำหรับคนไทย แล้ว Riam ก็มาคุยกับเพื่อน แล้วก็คิดอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไหม ที่เรารู้สึกว่าเราขึ้นรถไฟฟ้า BTS เราขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT หรือว่านั่งรถเมล์รถต่างๆนะคะ เหมียว เหมียวเข้ามาทางไหน เหมียวออกไปทางนั้น มีแมวมาด้วยนะคะ น้องชื่อส้มส้มนะคะ ส้มส้มอะ ส้มส้มอยากฟังใช่ไหมอะ ช่วยพูดเร็ว ส้มส้มช่วยพูดอะ มองกล้อง มองกล้อง เนี่ยเข้ามาแล้วอยากออกกล้องใช่ไหม เออ โอเค นวดไป นวด เออ นวด ทำงาน ทำงาน โอเค นวด ให้เขาพูด นวดไป แล้วเขาจะพูด เออ โอเค เก่งมาก โอเค ค่ะ แล้ว Riam ก็คุยกับเพื่อน Riam ก็คุยว่าความจริงแล้วเนี่ยที่เราขึ้นรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT หรือพวกรถเมล์เนี่ยที่เขาบอกว่าคนไทยมีมารยาทมากๆมากๆเลยเนี่ย คนไทยมีมารยาทจริงหรือเปล่า แล้ว Riam ก็กลับมาคิดนะว่าทำไม Riam ถึงเงียบเวลาที่อยู่ใน BTS MRT มันเป็นเรื่องของมารยาทจริงไหม ก็จริงนะ เป็นเรื่องของมารยาทก็จริง แต่ส่วนหนึ่งอะ Riam รู้สึกว่าไม่อยากให้ใครได้ยินสิ่งที่ Riam พูดเวลาที่ Riam รับสายโทรศัพท์ เวลาที่ Riam โทรหาพี่สาว แล้วเขาก็อยู่บนรถเมล์ เขาก็จะตัดสาย Riam ก็รู้ทันทีว่า อ๋อ เขาอยู่ในรถ ยังไม่สะดวกคุย หรือว่าอาจจะมีงานบางอย่าง แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าเขาน่าจะนั่งรถอยู่ เราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคนั่งรถยังไม่ได้ถึงปลายทางก็เลยตัดสายนะคะ เพราะว่า เราไม่อยากให้คนอื่นได้ยิน คนอื่นจะ ฟังสิ่งที่เราพูดโทรศัพท์ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ไม่ว่าจะเป็น Riam ก็ตาม Riam อาจจะอยู่ใน BTS แล้วก็มีคนคุยโทรศัพท์ Riam ก็จะเหมือนแบบ เฮ้ยไม่ได้อยากฟังนะแต่มันได้ยิน มันได้ยินแล้วก็แบบ เราไม่ได้ปล่อยผ่านแต่เราก็รู้สึกว่าอ๋อเขาทำงานเป็นหมอนะ โอ้เขากำลังจะไปรักษาคนไข้ อะไรแบบเนี้ย Riam ก็คิดว่า เออเราก็ใส่ใจเขาเหมือนกัน <laughs> ไปไปไป ออกไปข้างนอกเหรอ Riam ก็คิดว่าเออความจริงเราก็อยากใส่ใจเขาเหมือนกันนะเออมันก็อาจจะจริงนะเราก็ยังอยากใส่ใจเขาเลยก็อาจจะมีคนอื่นอยากใส่ใจเราบ้างเหมือนกันแหละว่า เราทำอะไรเราคุยโทรศัพท์กับใครเราน่าจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ คนไทยเป็นคนที่ใส่ใจนี่แหละข้อดีของใส่ใจมันมีเยอะมากเราจะได้ช่วยเหลือคนอื่นแต่ข้อเสียก็คือ ใส่ใจมากเกินไปแบบที่ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของเรา เวลาที่เราจะทำอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าเราต้องมองแล้วก็ ใส่ใจคนอื่นแล้วก็เราต้องรู้ตัวด้วยว่าคนอื่นกำลังใส่ใจเราอยู่ อย่างเช่นการแต่งตัว นะคะบางที Riam ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจไม่ได้แต่งตัวแบบที่ตัวเองอยากแต่งมากเท่าไหร่ เพราะว่า Riam รู้ว่าสังคมให้ความสนใจ มีคนอื่นอยากใส่ใจเรื่องของ Riam นะคะหรือว่าถ้าเกิดพูดคำพูดแรงๆก็คือแบบต้องมีคนเสือก เรื่องนี้นะคะว่าอ้าวทำไมแต่งตัวแบบนี้ นะคะหรือการจะแบบ กอดใครในที่สาธารณะการจูบคนอื่นในที่สาธารณะ นะคะสำหรับคนไทยสังเกตดูว่าคนไทยก็ไม่ค่อยทำนะคะมันจะมีการแบบมองไปถึงคนรอบข้างว่าเขากำลังสังเกตกำลังใส่ใจเรื่องของเราอยู่หรือเปล่า นะคะ มันก็เลยเป็นสังคมที่ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างแท้จริงนอกจากว่าเราจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็คือที่บ้าน นะคะแม้แต่ที่บ้าน พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ยังใส่ใจเราเรียกคิดว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือในห้อง <laughs> ในห้องกว้างกว่านั้นถ้าเกิดมีพ่อที่ดีแม่ที่ดีมีญาติที่ดีเขาก็จะให้อิสระเรานะคะถ้ามีครอบครัวที่ดีถ้ามีเพื่อนบ้านที่ดีเขาก็จะให้อิสระเราให้เราทำอะไรก็ได้ แต่ก็จะไม่ใช่แบบนั้น เสมอไปนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีคนใส่ใจ ใส่ใจเราตลอดเวลามีคนที่แบบอยากใส่ใจอะตอนนี้จบแล้วเหรอตอนนี้มีแฟนหรือยัง หรอไปทำงานที่ไหนหรอได้เงินเดือนเท่าไหร่ อ้วนขึ้นนะตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่มีคนอยากใส่ใจเราตลอดเวลาเราก็เลยรู้สึกว่า อาจจะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ 100% นะคะนอกจากว่าจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆแบบที่ ก็แล้วแต่ฉันไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่า คนอื่นจะชอบหรือไม่ชอบฉัน ฉันรู้สึกมีความสุขที่จะเป็นตัวของตัวเอง แค่นั้นก็พอแล้ว ฉันไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะมารักหรือไม่รักฉัน ถ้าเป็นแบบนั้นได้ Riam คิดว่าดี นะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมที่ยังรู้สึกว่าเคารพวัฒนธรรมอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปที่ไหนก็ตามนะคะ Riam ก็คิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่คนไทยหรอก บางทีเราอาจจะใส่ใจแต่เราอาจจะคิดแค่คนเดียว นะคะ หรือบางครั้งถ้าเกิดเราใส่ใจเรื่องคนอื่น หรือว่าเสือกเรื่องคนอื่น แล้วก็ไปคุยไปพูดกับคนอื่น กับบุคคลที่สาม ก็มีนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่สำหรับ Riam คิดว่าสังคมของคนไทยเนี่ย ใส่ใจมากเกินไป ใส่ใจมันดี เวลาที่คนต้องการความช่วยเหลือ แล้วมีคนใส่ใจ เวลาที่คนมีปัญหา แล้วมีคนใส่ใจมันเป็นเรื่องที่ดี แต่เวลาที่ ฉันไม่ต้องการให้ใครใส่ใจ ฉันไม่อยากให้ใครรู้ แต่คนอื่นกำลัง ฟังเราอยู่ กำลังแอบฟัง แอบฟังแบบที่ ฉัน ไม่อยากให้เธอรู้ว่าฉันฟังเธอ ฉันจะทำอย่างอื่น แต่ความจริงฉันฟังเธออยู่ ฉันเขาทะเลาะกันเหรอ <laughs> เราไปกวาดบ้าน ไปกวาดหน้าบ้านตอนนั้นนะคะ ตอนที่เขาทะเลาะกัน แล้วก็ดูเหมือนแบบฉันไม่ได้ใส่ใจเธอหรอก ฉันมากวาดบ้าน แต่แบบร้อยวันพันปีไม่เคยกวาดหน้าบ้านนะคะ แต่วันนี้อยากกวาดเพราะว่า ได้ยินเหมือนคนนี้ทะเลาะกัน อยากฟังใกล้ๆนะคะ ไปกวาดใบไม้หน่อยดีกว่านะคะ แล้วก็กวาดไม่เสร็จสักที <laughs> ก็มันเป็นที่มาของวิดีโอนี้ที่ Riam อยากจะเล่าเกี่ยวกับ ความใส่ใจของคนไทย ที่ตอนนี้เราพูดบ่อยๆ เวลาที่อยากรู้เรื่องของคนอื่นนะคะ เธอเล่ามา มันมีอะไรเหรอตอนเนี้ย อยากใส่ใจ มีลิงก์ให้ดูไหม มีลิงก์ข่าวนี้ไหม ฉันอยากใส่ใจ หรือบางทีถ้ามันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ พร้อมๆกันนะ ที่อยากใส่ใจเรื่องเดียวกัน หรือว่าแบบกำลังเสือกเรื่องเดียวกันอยู่ตอนนี้ เราก็จะเห็นว่ามา คนไทยก็จะมีสติกเกอร์หนึ่งนะ ที่เป็นเหมือนแบบปูเสื่อ เสื่อมันทำมาจากเหมือนต้นพืชที่เป็นธรรมชาติที่เขาเอาไปตากแห้ง แล้วก็มาทอเป็นเสื่อสำหรับใช้รองนั่งนะคะ คนที่ไปดูหมอลำ หรือยุคสมัยก่อนเนี่ย เขาจะปูเสื่อบนพื้นหญ้าแล้วก็นั่งเล่นนอนเล่นนะคะ หรือว่ามีแขกมาที่บ้านก็จะปูเสื่อ ปูเสื่อให้แขกนั่งนะคะ นั่นแหละเสื่อ เราก็จะพูดว่าปูเสื่อรอ ปูเสื่อรอ คือนี่แหละ ฉันอยากรู้ มาเธอเล่ามา ฉันปูเสื่อรอเพื่อที่จะแบบรอดูนะคะ แล้วก็รอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้ก็มีคำว่า พร้อมแล้ว ไม่ได้นอนแน่ พร้อมแล้วคืนนี้ แล้วก็จะมีรูปภาพหรือว่าสติกเกอร์อะไรที่แบบเป็นขอบตาดำ ขอบตาดำเพราะไม่ได้นอนนะคะ หรือบางทีมีเรื่องเกี่ยวกับดารานักร้องมาพร้อมๆกันหลายคนหลายๆวันนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ้ยังไม่ได้นอนเลยเรื่องนี้ คืนนี้ไม่ได้นอนอีกแล้วนะคะ ไม่ได้นอนมา3วันแล้ว ยังจะมีเรื่องใหม่อีกเหรอนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่คนจะสนใจแหละ แต่บางทีเขาก็อยากรู้ แล้วก็โซเชียลมีเดียตอนนี้มันเร็วมาก มันไม่ต้องรอเหมือนหนังสือพิมพ์หรือว่านิตยสาร ถ้ามีใครโพสต์ มีลงสตอรี่อะไรบางอย่าง มันสามารถแบบดูได้ทันทีนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรอ มีคนทะเลาะกันที่ไหนหรอ เกิดอะไรขึ้น เกิดไฟไหม้หรอ ไฟไหม้ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น คนตีกัน โดนทำร้ายร่างกายที่ไหน เกิดอะไรขึ้นนะคะ ดาราเลิกกันหรอ เกิดอะไรขึ้น ดาราคนนั้นคือใครนะคะ ปูเสื่อรอแล้วตอนนี้ ฉันอยากใส่ใจนะคะ นี่แหละ โอเค เป็นคลิปวิดีโอที่ Riam ไม่แน่ใจว่าจะได้สาระอะไรหรือเปล่านะ เหมือนมาพานักเรียนมาเรียนรู้คำศัพท์เวลาที่อยากรู้เรื่องชาวบ้านนะคะ อยากใส่ใจ อย่าใส่ใจมากจนโดนเขาด่าว่าเสือกนะคะ แบบนั้นก็ไม่ค่อยดีนะคะ ใส่ใจแค่พอประมาณ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องไปปูเสื่อรอก็ได้นะคะ Riam จะโชคดีหน่อยที่ Riam ไม่มีทีวี แล้ว Riam ก็ไม่ค่อยดูข่าวด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นข่าวดังจริงๆเนี่ย มันจะขึ้นหน้าฟีด Facebook ให้เห็นผ่านๆ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่สนใจ แต่ถ้าเกิดมันเป็นข่าวที่แบบดังมาก เวลาเจอเพื่อนไปกินข้าวกัน ก็อาจจะมีคนพูดถึงเรื่องนี้ เราก็แค่ฟัง แล้วก็รู้ข้อมูลแค่นิดเดียว เพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นนะคะ ขนาดวันนี้ Riam ยังเหมือนแบบไม่มีตัวอย่างมายกตัวอย่างอะไรสักอย่างเลยนะคะ เพราะว่ามันจำอะไรไม่ได้ คือรู้แต่รู้น้อยมาก แต่ก็มีอยากรู้ไหม มีอยากรู้แต่มันนิดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่อยากเสียเวลาตัวเอง ไม่รู้ว่าได้อะไรจากสิ่งนี้จริงๆนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ สามารถเป็นสมาชิกได้นะคะ เพื่อดูวิดีโอระดับกลาง จะง่ายกว่าที่ Riam พูดในวิดีโอนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย